นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนวันที่จะไปทำงานก็สวอปหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็มันไม่มีผลตรวจมาขึ้นว่าไม่พบเชื้อนะครับ ก็เลยตอนนั้นก็เลยแบบคิดว่าตัวเองไม่ติดนะครับ แต่ว่าก็พอ มามีอาการที่หลังนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เริ่มอาการเริ่มจาก ปวดตัวนะครับ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นจากอาการเพลียเฉยๆนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วเพิ่งแบบมาตรวจ แบบ เอ ที เค ทีหลังนะครับ ก็เลย รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ ให้กำลังใจมานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตอาการเรื่อยๆให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ระวังกันด้วย ไม่อยากให้ติดนะครับ เพราะว่าติดแล้วมันเหนื่อยนะครับ <laughs> มันเหนื่อยมากทุกคน คือ มัน มันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน แต่แค่มันเหนื่อย แล้วก็ แล้วก็มัน มันน่าเบื่อนะครับ ก็ อ่ะ เราจะมาเล่าเรื่องขำๆให้ฟังกันแล้วกัน นะครับ ก็คือ อ่า ผมติดใช่ไหม แล้วผมก็นอนโรงพยาบาล แล้วทีเนี้ย <laughs> ทุกคนก็ชอบบอกว่าให้พักผ่อนใช่ไหม จริงๆผมก็พักผ่อนนะ ผมก็นอน แต่ว่าผมนอนได้แบบไม่ถึง สองสาม ชั่วโมง ก็แบบพยาบาลก็จะเข้ามาปลุกนะครับ เขาก็บอกเขาคือเขาต้องแบบมานั่งตรวจว่าไข้ผมขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อ่า อ่า ออกซิเจนในตัวเท่าไหร่ แล้วก็แบบความดันเท่าไหร่นะครับ ทุกๆ สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วแบบมันหาตรงที่ผมนอนกำลังแบบนอนหลับสบายเลย พยาบาลก็จะมาปลุก ฟุ๊บ แล้วก็แบบ อ่ะ ไม่ได้นอนอีกแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้เรื่องตลก แต่ก็แบบเข้าใจพยาบาลนะ แต่มันตลกดีนะครับ แล้วก็ มันเป็น เอ่อ การเป็นโควิดเนี่ย การได้นอนโรงพยาบาลเนี่ย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ่อ ตื่นเช้าครับ ผมได้ตื่นเช้านะครับ จากที่ไม่เคยตื่นเช้ามาก่อน ก็คือต้องตื่นเช้านะครับ เพราะพยาบาล เพราะว่าพยาบาลปลุกมากินยานะครับ ก็กินยา คือทุกคนผมอยากจะบอกว่าอย่าเป็นเลยนะครับ โควิด เพราะว่า มันกินยาเยอะมากทุกคน ผมต้องกินยาประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดนะครับ ซึ่งกินเยอะมากๆในชีวิตเลยนะครับ เพราะผมไม่เคยกินยาแต่ต่อวันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเยอะมากนะ แบบ อ่า สิบห้าเม็ดอะต่อหนึ่งวันอะอย่างต่ำอะแบบมื้อละเก้าถึงสิบเอ็ดเม็ดอะโอ้โหผมแบบจะร้องไห้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรที่แบบน่าเป็นห่วง มากๆขนาดนั้นเพราะว่าเชื้อก็ไม่ได้ลงปอดนะครับแล้วก็ ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นอาการหนักนะครับแต่ว่าก็มีแค่ปวดหัวกับ ที่ปวดตัวนะครับในตอนนี้แล้วก็คัดจมูกครับคัดจมูกมากเลยก็คือแบบ จมูกน้ำมูกเต็มจมูกเลยนะครับแล้วก็ไอบ้างนิดหน่อยเฉยๆครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ เสียใจจริงๆนะครับที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆในค่ายนะครับเสียโอกาสแล้วก็เสีย อะไรต่างๆนะครับเสียเวลาโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าก็ ไล่ไล่ขอโทษทุกคนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับก็เอาไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้มาไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคน แล้วก็ไม่ต้องถามครับว่าผมใส่หน้ากากทำไมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนติดเชื้อโควิดนะครับผมก็เลยใส่หน้ากากไว้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย